นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน Line สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่วันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของสถานีมก.นะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้หรือยังหมูเนาะ kurplus แล้วก็ 612.com นะครับ .com เนี่ยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้ถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง สื่อสารกันที่นี่ครับสายตรงมาหาที่ผมก็ได้ข้อมูลข่าวสารนะ0804942777 search หาข้อมูลก็ได้พานุเมธตันรักษานะครับก็เพื่อได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพยายามจะไป หาพื้นที่หาอย่างต่างๆมาเล่ามาสู่กันฟังนะครับบ่ใช่มานั่งอ่านเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนคือบ่ได้ว่าบ่สำคัญนะเราต้องเปลี่ยน เราต้องเข้าถึงเราต้องแลกเปลี่ยนเราต้องมีเครือข่ายอะว่าง่ายๆเราต้องมีครอบครัวเพราะฉะนั้นเน้นคำว่าครอบครัวสายมก.เนาะ ครอบครัวเราจะประกอบไปด้วยทุกสิ่งอย่าง บ่ได้ปิดกั้นนะฮะ กลุ่มชนใดหรือข้อมูลข่าวสารใดอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่เราจะสามารถช่วยขับเคลื่อน แน่นอนครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารนะครับ กับผมพันธเมตรักษาและข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ จากศูนย์สื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับน้องสุจิตราหรือน้องอิ๋วนะครับมีรายงานข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้เราได้รู้ว่าตลอดสัปดาห์มีอะไรอย่างที่น่าสนใจพ้องหรือว่ามีอะไรอย่างที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปเก็บไปต่อยอดได้เพราะว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจะมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปฟังไปติดตามกันนะครับไปฟังรายละเอียดข่าวสารต่างๆจากทางทีมของศูนย์สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ป้อแต่เจ้านะดูทีวีนี่อย่างนี้กับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปโตย
น่ากะ หูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมาก มีสาเหตุจากการเผาในที่โล่ง และการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่ง เป็นเขตควบคุมไฟป่า รวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะ ใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตร ต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้ เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
แล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ โทร 053-112-808 ผู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผา เพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควัน เพราะ1คนเผา100คนอิด เสียทรัพยากรป่าไม้ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังมาพบกับรายการรอบรั้วแม่โจ้กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งจะออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งจะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวและสาระดีๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำเหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของนักศึกษาคณาจารย์นะคะรวมถึงทางคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกที่ดิฉันจะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังนะคะ ทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะได้นำทีมคณะผู้บริหารและก็ผู้อำนวยการของทางคณะและก็สำนักงานต่างๆนะคะเข้าศึกษาดูงานที่ประเทศไต้หวันเพื่อเตรียมพัฒนาแนวทางการดำเนินงานการก้าวสู่มหาวิทยาลัยกลุ่ม2ทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ เมื่อวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มีนาคม 2566 รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ศรีเงินยวงรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยศสำริดสกุลผู้ช่วยอธิการบดีพร้อมด้วยทีมผู้อำนวยการจากคณะต่างๆ 7 คณะนะคะและก็ทางสำนักงานมหาวิทยาลัยซึ่งก็ประกอบไปด้วยกองกลางกองวิเทศสัมพันธ์กองแผนงานกองบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะกองเทคโนโลยีดิจิทัลกองบริหารงานทรัพย์สินและกิจการพิเศษกองพัฒนานักศึกษากองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมกองพัฒนาคุณภาพรวมถึงฝ่ายนิติกรและฝ่ายสื่อสารองค์กรนะคะเดินทางไปศึกษาดูงานณสถาบันการศึกษาต่างๆของประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติผิงตง มหาวิทยาลัยแห่งชาติเจียอี้มหาวิทยาลัยแห่งชาติจงชิง และมหาวิทยาลัยว่านเหนิง ซึ่งการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการเปิดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาแนวทางการดำเนินงานด้านต่างๆของมหาวิทยาลัยให้สอดคล้องกับการเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม2ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่อไปนะคะโดยได้เข้าศึกษาดูงานทั้งด้านการบริหารจัดการด้านบุคคลด้านทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะด้านเทคโนโลยีและการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวการบูรณาการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการหารือความร่วมมือทางวิชาการการทำหลักสูตรระดับปริญญาตรีนะคะหรือหลักสูตร Dual Degree นะคะและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาพร้อมทั้งพบปะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ไต้หวันอีกด้วยค่ะ ค่ะซึ่งการศึกษาดูงานนะคะก็จะเป็นการเปิดวิสัยทัศน์ที่จะกลับมาพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้สามารถพัฒนาก้าวไกลไปสู่ระดับนานาชาติต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะ ค่ะเรามาดูกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรหลักสูตรนอนดีกรีนะคะให้แก่ผู้ที่จบหลักสูตรนวัตกรรมเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรค่ะ เมื่อวันพุธที่ 15 มีนาคม 2566 นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาวินมโนชัย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ท่านเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรหลักสูตรระยะสั้นนะคะ หรือชื่อว่าหลักสูตรนอนดีกรี ซึ่งเป็นหลักสูตรนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตร เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG นะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมอบรมและก็ผู้ที่ผ่านหลักสูตรค่ะณศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ค่ะหลักสูตรนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG นะคะ เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ และกำลังคนที่มีสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษาไทยนะคะ ประเภทประกาศนียบัตรนอนดีกรีซึ่งจะต้องผ่านการอบรมนะคะอยู่ทั้งสิ้น 245 ชั่วโมงค่ะ เป็นทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ ซึ่งจัดขึ้นให้กับผู้ที่ทำงานแล้ว แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มพูนสมรรถนะ และผู้ที่ทำงานแล้วแต่ต้องการเพิ่มพูนสมรรถนะที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะท่านผู้ฟัง เพื่อให้มีทักษะด้านนวัตกรรมเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร และผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหารที่สามารถนำมาสร้างรายได้และช่วยฟื้นฟูสภาวะของเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิดได้นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นการเพิ่มทักษะการเป็นผู้ประกอบการและกลยุทธ์ทางการตลาดที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากผลผลิตทางการเกษตร และยังสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดกับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันได้ด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนี้เขาก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2566 ค่ะ ก็ได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้จบหลักสูตรไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่สนใจในหลักสูตรนี้นะคะ ก็รอติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หากมีการเปิดหลักสูตรแบบนี้อีกครั้ง ดิฉันก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะเรามาพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับระดับนานาชาติเช่นกันค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะได้เป็นเจ้าภาพจัดลงนาม Knowledge Sharing นะคะ สร้างความร่วมมือการบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีระดับนานาชาติของประเทศไทยและประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม 2566 นะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร ได้ดำเนินการจัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ กับมหาวิทยาลัยรัฐเบงเกตประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ในฐานะที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐเบงเกตเป็นมหาวิทยาลัยในการดำเนินงานประสานงานเครือข่ายเกี่ยวกับการบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีนะคะ ทั้งหมด 22 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศฟิลิปปินส์เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีแนวทางในการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือหน่วยบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีร่วมกันระหว่างเครือข่าย AATBI นะคะกับเครือข่ายของหน่วยบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเครือข่ายภาคเหนือนะคะซึ่งก็ได้แก่สถาบันนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยพะเยาโครงการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะหากก็เพื่อร่วมกันศึกษาโครงสร้างทางด้านการบริหารจัดการการบริการวิชาการงานวิจัยและความเป็นนานาชาตินะคะและก็เพื่อเป็นการพัฒนาแนวคิดการทำงานให้เกิดวิสัยทัศน์เปิดโลกทัศน์สู่ความเป็นสากลรวมไปถึงการเพิ่มพูนประสบการณ์การปฏิบัติงานให้กับผู้บริหารและบุคลากรของแต่ละหน่วยงานอีกด้วยค่ะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันก็มีข่าวดีมาฝากท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะข่าวดีสำหรับท่านที่กำลังมองหาสถานที่เรียนนะคะอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีแต่ต้องทำงานด้วยนะคะต้องหาเลี้ยงครอบครัวด้วยนะคะแต่ก็อยากเรียนด้วยจะทำยังไงดีวันนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เปิดโอกาสให้กับท่านแล้วล่ะค่ะเราไปฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ค่ะมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะทั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่ทั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติและมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะคะก็เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีหรือเทียบเข้าเรียน 2 ปีต่อเนื่องนะคะประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะเปิดรับถึง 7 สาขาวิชาเลยค่ะโดยจะเรียนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะโดยรับผู้จบในระดับปวส.หรือเทียบเท่านะคะหรือไม่ก็สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีมาแล้วนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ยังสามารถนำไปปรับใช้กับวุฒิที่เกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะซึ่ง7สาขาวิชาที่เปิดรับสมัครก็มีสาขาวิชาการประมงและนวัตกรรมการผลิตสัตว์น้ำค่ะสาขาวิชาการบัญชีนะคะสาขาวิชาการส่งเสริมการสื่อสารเกษตรสาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะสาขาวิชาการจัดการชุมชนสาขาวิชาการจัดการสำหรับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็สาขาวิชาการเมืองและการปกครองท้องถิ่นค่ะโดยทั้งหมดทั้ง7สาขาวิชาค่ะท่านผู้ฟังคะเรียนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะคุณสมบัตินะคะก็คือจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 นะคะตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2566 นะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ สอบถามรายละเอียดหรือติดต่อสมัครได้ที่ www.admission.mju.ac.th นะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ www.admission.mju.ac.th นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-873-460 053-873-460 ค่ะถือเป็นข่าวดีจริงๆเลยนะคะสำหรับกลุ่มคนทำงานแล้วก็อยากจะศึกษาต่อด้วยค่ะ สมัครกันเข้ามาเลยนะคะ
จากที่เรามองเห็นโอกาสในวิกฤตสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาคือความต้องการอาหารโปรตีนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะ เรื่องของมลภาวะทางกลิ่นทางน้ำรวมถึงความต้องการอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นต้นทุนสำหรับเกษตรกรนะครับเราจะมองเห็นว่าการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมาทำการศึกษาและเพาะเลี้ยงเนื้อไก่กระดูกดำจากเซลล์ต้นกำเนิดเกิดขึ้นเพื่อลดเรื่องของการฆ่าสัตว์นะครับการได้มาซึ่งโปรตีนคุณภาพดีและก็ความต้องการที่โปรตีนที่เพียงพอนะครับรวมถึงตอบสนองความต้องการของการบริโภคของอาหารแห่งอนาคตเพิ่มขึ้นครับเหตุที่เราเลือกใช้เซลล์ต้นกำเนิดจากไก่กระดูกดำเพราะว่าเรามองเห็นมูลค่าของสารของฤทธิ์ในเนื้อไก่กระดูกดำนะครับที่มีผลทางเภสัชวิทยา เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับการลดความเครียดนะครับโดยเราคิดว่ามันจะเป็นความแปลกใหม่ในการสร้างเนื้อสังเคราะห์จากห้องปฏิบัติการที่มีสารออกฤทธิ์ทางเภสัชขึ้นมาด้วยครับแต่เดิมนะครับที่เราต้องการเนื้อไก่กระดูกดำครับขึ้นมาทั้งหนึ่งครั้งทั้ง1 กิโลเนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากการเลี้ยงไก่กระดูกดำประมาณ3 เดือนนะครับเพื่อได้ไก่มาตั้ง1 กิโล แต่เมื่อเรานำวิทยาศาสตร์ นะครับมาช่วยในการผลิตเนื้อสังเคราะห์เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงการผลิตเกิดขึ้นโดยเราเริ่มต้นจากการนำไข่กระดูกดำเข้าฟักที่1 วัน นะครับมาทำการแยกเอาสเต็มเซลล์ในไข่ นะครับเจ้าสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมันจะเป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรก็ได้ในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็สเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมาเพาะเลี้ยงด้วยอาหารสูตรของเรานะครับที่เราทำการจดสิทธิบัตร จากนั้นนะครับสเต็มเซลล์เนี้ยถูกเพาะเลี้ยงประมาณ10 วันก็จะเกิดการสร้างเป็นโปรตีนสังเคราะห์เกิดขึ้นนะครับซึ่งโปรตีนตัวเนี้ยนะครับจะเป็นผงโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์มีคุณสมบัติเหมือนเนื้อไก่ทุกประการ แต่ข้อดีของเขาคือเขาจะมีโปรตีนอย่างเดียวไม่มีไขมันที่ปนมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงสัตว์มันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เดิมท่านเห็นว่าต้องผลิตลูกไก่นะครับไปให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นตัวเข้าสู่โรงเชือดได้เนื้อไก่ออกมา มันจะเปลี่ยนแปลงกันเป็นการเลี้ยงในตู้นี้โดยใช้เวลาประมาณ 10-15 วันก็ได้เนื้อไก่ออกมาครับ ซึ่งจากการเลี้ยงในเวลา 10 วันของเรานะครับสเต็มเซลล์ของเราตัวเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์กล้ามเนื้อนะครับซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆเราสามารถนำตัวเนี้ยไปแปรรูปเป็นผงโปรตีนนะครับสำหรับต่อยอดสู่อุตสาหกรรมอาหารต่อไปไม่ว่าจะเป็นโปรตีนอัดเม็ดนะครับหรือผงโปรตีนสำหรับละลายน้ำดื่มได้ครับ โปรตีนผงที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดแล้วนะครับเมื่อเรานำไปวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนะนะครับเปรียบเทียบกับไก่ในการค้าไก่พื้นเมืองนะครับรวมถึงตัวไก่กระดูกดำเองนะครับ เราพบว่า โภชนะของเราเนี่ยคุณค่าโภชนะเรามีแต่โปรตีนนะครับซึ่งแตกต่างจากไก่พื้นเมืองในไก่การค้าที่มีสัดส่วนของโปรตีนและ ไขมันในเนื้อสัตว์นะครับจึงมีผลว่าเซลล์ต้นกำเนิดเราเนี่ย เราผลิตขึ้นมาเป็นโปรตีนล้วนๆนะครับไม่มีไขมันปนเปื้อนนะครับทำให้ผู้บริโภคได้รับโปรตีนที่ high concentrate หรือความข้นที่สูงขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนฟื้นฟูร่างกายเกิดขึ้นนะครับรวมถึงเรามองถึงสถานการณ์ผู้สูงวัยในอนาคตที่ต้องการโปรตีนทางเลือกนะครับและต้องการพลังงานที่ต่ำนะครับซึ่งตัวนี้เองจะเป็นอาหารในอนาคตที่ตอบโจทย์สำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยและก็คนต้องการเพิ่มโปรตีนกับร่างกายได้ครับจากปัญหาที่ผ่านมานะครับเราได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมาใช้ในการเพิ่มมูลค่า ให้กับ การเกษตรไทยนะครับซึ่งตอนนี้เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำการเพาะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดจากไก่กระดูกดำสำเร็จ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ฟังสุดว้าวจริงๆเลยไหมคะกับอาหารแห่งอนาคตต่อไปนะคะเราก็จะมีโปรตีนคุณภาพดีๆนะคะสำหรับบำรุงสุขภาพเป็นอาหารทางเลือกนะคะให้สำหรับผู้ป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใหม่จริงๆนะคะซึ่งทีมงานนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ได้คิดค้นขึ้นถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะที่สามารถคิดค้นโปรตีนจากสเต็มเซลล์ได้สำเร็จค่ะ เรื่องราวดีๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะดิฉันก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะบอกกล่าวให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบเป็นประจำนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะและพบกันใหม่ในรายการรอบรั้วแม่โจ้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เพื่อหนุนเสริมเพิ่มมูลค่ามะแขว่นพืชพื้นบ้านของภาคเหนือ นายเจริญพิมพ์ขานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางสำนักเกษตรได้เปิดการอบรมโครงการของศูนย์วิจัยเกษตรโครงการหลวงเชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรรวมถึงเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรต้นแบบในการร่วมกันของศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอแม่แจ่มกับโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรชีวภาพการเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตผลในผลผลิตวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลักสูตรการจัดทำผลิตภัณฑ์จากมะแขว่นพืชพื้นบ้านเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ซึ่งมีวิทยากรจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเกี่ยวข้องร่วมบรรยายกระบวนการแปรรูปของผลผลิตมะแขว่นเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์สาธิตการทำผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เป็นน้ำมันมะแขว่นผงโรยข้าวปั้นที่มีรสชาลิ้นรวมไปถึงการแปลงสร้างแปลนต้นแบบในการผลิตมะแขว่นพันธุ์ดีสร้างผลิตภัณฑ์ด้านเภสัชกรรมรวมไปถึงเรื่องของการสร้างสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่จะสามารถเพิ่มโอกาสผลผลิตทางเลือกสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่และที่สนใจต่อไปในอนาคต คณะทูตสหภาพยุโรปเยือนหารือข้อราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในการเพิ่มความสัมพันธ์ในความร่วมมือในด้านต่างๆ เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตและผู้แทนทางการทูตประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป 11 ประเทศมาเยือนประเทศไทยและได้มาเยือนที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อร่วมสานสัมพันธ์ในการพัฒนายกระดับความร่วมไม้ร่วมมือพร้อมเข้าเยี่ยมอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อร่วมกันสานต่อความร่วมไม้ร่วมมือภายใต้โครงการเพื่อการพัฒนาเมืองโดยมีการตั้งเป้าร่วมกันในการส่งเสริมความร่วมไม้ร่วมมือพัฒนาเมืองเชียงใหม่ประเทศไทยและเมืองกาดานาของประเทศสเปนในการ ยกระดับเป็นเมืองอัจฉริยะและนวัตกรรมดิจิทัลให้มีการพัฒนาเป็นรูปธรรมนักขึ้นโดยนายเดวิดเดลี่เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยบอกว่าการมาเยือนเชียงใหม่ในครั้งนี้แสดงเห็นว่าทางสหภาพยุโรปเองนั้นให้ความสำคัญกับจังหวัดต่างๆนอกเหนือจากกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญและเมืองใหญ่ของพื้นที่ภาคเหนือและประเทศรวมไปถึงเมืองท่องเที่ยวสำคัญของโลกด้วยจึงเดินทางมาเยี่ยมและหารือข้อราชการกับผู้บริหารของจังหวัดรวมไปถึงองค์กรท้องถิ่นเทศบาลนครเชียงใหม่และอุทยานวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่จะเตรียมความพร้อมในการเชื่อมโยงการพัฒนาเมืองร่วมกันระหว่างเมืองกรานดานาประเทศสเปนและเชียงใหม่ในด้านเมืองอัจฉริยะและนวัตกรรมดิจิทัลภายใต้ความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างเมืองและภูมิภาคนานาชาติซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปโดยคณะทูตานุทูต 11 ประเทศที่มาเยือนเชียงใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีทั้งออสเตรียเบลเยียมฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีไอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์โปแลนด์โรมาเนียสโลวาเกียและประเทศสเปนจึงคาดหวังว่าการหารือครั้งนี้จะเป็นการเดินหน้าขับเคลื่อนเรื่องความร่วมไม้ร่วมมือในระดับทวิภาคีให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนักขึ้นบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับท้องถิ่นนักขึ้น ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการนะครับก็เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นเราก็ก้อยเป็นก้อยไปนะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างซึ่งเราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับทำให้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับก็จะเอาสิ่งดีๆมาฝากจะไปลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดฟังนะครับมีอย่างเอื้นจากันบอกเหมือนลูกเป็นหลานนะครับบอกมาได้ที่นี่ครับสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ผมพัฒเมธ ตันรักษาและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่าน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ